สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป Pick a Deck นะ ในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆที่เกิด วันอังคารนะคะ วันนี้แม่หมอมีภาพขององค์พระศิวะมหาเทพนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังวันนี้นะ ปกติแล้วแม่หมอจะไม่ค่อย ได้นำภาพขององค์พระศิวะมหาเทพนะคะนะ มาเป็น ภาพที่ส่งพลังงานมาอยู่เบื้องหลัง แต่เนื่องด้วยนะเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะนะ คุณมีองค์เทพที่เรียกว่าพลังงานที่ใหญ่ที่สุดนะคะของจักรวาลได้แก่องค์พระศิวะมหาเทพนะ เป็นองค์พลังงานที่ดูแลคุณมาตั้งแต่เกิดนะคะ ตามระบบสายพลังงาน โดยที่คุณไม่ต้องนะไปร้องขอหรือรับองค์พลังงานใดๆเข้ามาดูแลตัวคุณ แต่เนื่องด้วยคุณนั้นนะ เกิดวันอังคาร คุณมีองค์พระศิวะมหาเทพเป็นจุดใหญ่ผู้ที่ดูแลนะคะนะ ดวงตาของท่านนะมีดวงตาที่3เปิดขึ้นที่หน้าผากนะ เขาเรียกว่าเมื่อใดที่ดวงตาที่3เปิด นั่นคือการทำลายล้างและการเผาผลาญนะ ดังนั้น เพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างโมโหร้ายนะ แม่หมอต้องบอกแบบนี้ เขาเรียกว่าถ้าทำดีคุณดีสุดนะ แต่ถ้าหากคุณคิดจะทำการที่ไม่ดีนะ เขาเรียกว่าระดับพลังงานนั้นไม่มีใครเทียบเท่านะ พลังงานการทำลายล้างนั้นสุดยอดนั่นเองนะคะนะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารแม่หมอต้องบอกว่าคุณเป็นคนมีวาสนาดีนะคะนะ แต่ด้วยที่คุณอาจจะอาภัพ ในเรื่องพี่น้องนะ เรียกว่าพี่น้องไม่ค่อยปรองดองกันนะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ ด้วยเหตุเนี้ยทำให้คุณอาศัยพี่อาศัยน้องไม่ได้ ต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลักนะคะ และคนวันอังคารส่วนมากจะเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะ มีปฏิภาณเฉลียวฉลาด เขาเรียกว่าเฉียบแหลมทันเหตุการณ์และการสมัยตลอดเวลา แต่ด้วยนิสัยที่เราเป็นคนโกรธง่ายโทสะร้ายนะ แต่ก็หายเร็วนะคะ ใจกล้าหาญนะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และรักความจริงนะ รักความยุติธรรมมากๆ แม่หมอต้องบอกแบบนี้คนที่เกิดวันอังคารนะ คุณดวงชะตานั้นเป็นที่พึงพอใจของผู้ใหญ่นะคะนะ และ ในเรื่องของ การพึ่งพาตนเองนั้นนะ คุณต้องใช้คำพูดเป็นหลักนะคะคุณมีโชคลาภเพราะปากของตนเองนะแม่หมอต้องบอกแบบนั้นนะคะในชีวิตจะต้องตกระกำลำบากสัก2ครั้งจน เมื่อผ่านไปแล้วคุณถึงตั้งตัวได้แม่หมอต้องพูดแบบนี้นะคะนะ วันที่ถูกโฉลกกับคุณก็คือวันมหามิตรก็คือวันศุกร์นะคะส่วนวันที่เป็นศัตรูส่วนมากจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสังเกตให้ดีแต่ถ้าวันคู่ครองวันอังคารน่าจะเป็นวันพฤหัสนะคะนะอาชีพที่ถูกโฉลกที่สุดก็คือทหารตำรวจนักการเมืองหรือ แพทย์ผู้ผ่าตัดนะและแพทย์ที่เกี่ยวกับทันตแพทย์คุณก็สามารถทำได้นะคะหรืองานช่างนะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะสถานการณ์นี้วันนี้แม่หมอขออธิบายเพียงคร่าวๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะให้คุณนั้นได้รับรู้พลังงาน ตามสายพลังงานของคุณในระบบเทพที่แม่หมอ เพิ่มเติมเสริมเข้ามานะคะนะคือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเราเองมีพลังงานใดสายใดดูแลอยู่นั่นเองวันนี้แม่หมอมาทำคลิปนี้นะคะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะ วันนี้แม่หมอมี กองการ์ดของ The Little Planet นะคะมาเปิดพลังงานหน้าไพ่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ นะพลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจนะหากแม่หมอเปิดไพ่ ถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะเพื่อนๆคะ นะ แม่หมอขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่องของแม่หมอนะคะนะบางครั้งแม่หมอ มือใหม่จริงๆยังไม่ค่อยเก่งในเรื่องหน้าไพ่นะคะแต่ก็พยายามที่จะอ่านให้ตรงที่สุดในเรื่องความรักความสำคัญนะคะ นะแม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่อธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคุณมี energy โดยรวมเป็นเช่นไรนะคะสถานการณ์ ตัวตนของคุณนะคะแม่หมอขอดูสถานการณ์ตัวตนของคุณนะว่าณขณะนี้เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารคุณอยู่ใน energy แบบไหนนะสถานการณ์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะและ แนวโน้มที่จะเป็นไปได้นะคะสถานการณ์ที่แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่และบทสรุปตาม topic นี้นะคะ พลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บใส่ใจนะคะเพื่อนๆเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมอาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ใบแรกตัวตนของเรา The Fool นะคะ ตามด้วย Two of Pentacles 2เหรียญ ช่วงนี้ เพื่อนๆ FC ของแม่หมอที่เกิดวันอังคารนะ คุณไม่ชอบให้ใครบังคับแน่นอนแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า คุณเป็นคนที่รักอิสระเป็นที่ตั้งนะคะนะ ตามด้วย Page of Swords เด็กหนุ่มผู้ถือดาบนะคะ ตามด้วย Seven of Pentacles 7เหรียญ แม่หมอต้องบอกว่าสถานการณ์นี้นะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ ตัวตนของคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนดื้อดึงสักนิดหนึ่งด้วยสถานการณ์นะเด็กหนุ่มผู้ถือดาบบางครั้งนะคะนะ ปัญหาที่คุณได้เจอโดยเฉพาะเรื่องของความรัก คุณเป็นคนที่ไม่ยอมย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคนะคะนะ คุณเป็นนักต่อสู้นะแม่หมอต้องบอก และเพื่อนๆชาววันอังคารเนี่ยด้วยที่ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แม่หมอต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ใจนักเลงมากๆ คุณไม่ยอมแพ้อะไรทั้งสิ้นนะ เขาเรียกว่า ชนได้เป็นชนนะคะ เขาบอกแบบนี้นะสถานการณ์เนี้ย แล้วคุณเองนะ อยู่ในช่วงของคนที่Seven of Pentacles คือสภาวะที่คุณนะทำงานทำเงินอาจจะอยู่สถานะที่มัน มีเงินเดือนอยู่ในช่วง 2-3 หมื่นก็เป็นไปได้นะคะ หากทำงานประจำนะ หรือคุณนั้นอยู่ในช่วงของ คนที่นะมีการทำงานโดยที่เราคิดว่าทำเท่านี้มันก็อยู่ในลักษณะของพอเพียงนะ หรือจะมีการเก็บการใช้จ่าย คุณก็เป็นคนที่หมุนเวียนเงินได้เป็นอย่างดีนะคะนะ แต่ในสถานการณ์ความรักแม่หมอคิดว่า energy โดยรวมของเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะ ช่วงนี้หากคนที่เรารักจะมาควบคุมพฤติกรรมนะ คุณไม่ยอมแน่นอน เพราะคุณยังเป็นเด็กหนุ่มผู้ที่อยากจะเผชิญไปในโลกกว้างนะ ยืนอยู่บนหน้าผานะคะนะ พร้อมที่จะออกเดินทางแม่หมอแบบบอกแบบนั้นนะ และสถานการณ์สองเหรียญเนี่ยเกิดขึ้น พลังงานความรักที่คุณกับคนรักในบางครั้ง มันมีการ เขาเรียกว่ารักๆเลิกๆไหมนะ พลังงานของเข้าๆออกๆสถานการณ์นี้ แต่คุณก็ไม่สามารถตัดจบหรือเลิกรากับเขาได้นะ ค่อนข้างน่าแปลกมากๆ แต่บางที FC ของแม่หมอเพื่อนๆชาววันอังคาร บางทีคุณอาจจะอายุมากก็ได้นะ แต่ว่า ด้วยที่นิสัยเราอะมันเป็นคนที่บางทีทำตัวเหมือนเด็กๆนะ เอาแต่ใจสักนิดนึง แล้วก็คนรักของเราเขาก็เหมือนอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็ได้นะ สถานการณ์นี้นะคะ แม่หมอ คิดว่ามันบางทีมันเป็นแบบ vice versa ก็ได้ เขาอาจจะอายุมากกว่าเรา หรือเราน้อยกว่า หรือเรามากกว่าเขาแล้วเขาน้อยกว่าก็เป็นไปได้นะคะ สถานการณ์เนี้ย แต่ในเรื่องของความรัก FC ของแม่หมอหรือเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ เพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ คุณรอการเริ่มต้นใหม่ไพ่ของหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นและการเริ่มต้นความรักครั้งเนี้ยมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ผลิดอกออกผลในลักษณะความรักที่มันยืนยาวต่อไปในอนาคตนะคะ แม่หมอขอดูพลังงานหน้าไพ่อีก5ใบดูสถานการณ์นะความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอนะคะกับคนที่คุณรักนะคะแม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่อีก5ใบค่ะเพื่อนๆคะ ใบแรก The World นะ แล้วก็ใบที่2 The Empress นะแม่หมออัดคลิป <laughs> มีเด็กๆนั่งเล่นอยู่นะคะนะเขาก็อาจจะหัวเราะสนุกๆข้างหลังนะคะ FC ของแม่หมอ ตามด้วยใบที่3นะคะ Two of Wands ไพ่ของสองไม้เท้านะแล้วก็ ใบที่4 Queen of Cups ใบสุดท้าย Five of Pentacles ไพ่ของ5เหรียญสถานการณ์เพื่อนๆชาววันอังคารแม่หมอคิดว่านะคะนะบางคนบางคู่บางกรณีนะในเรื่องของความรัก คุณเป็นดัง หากเป็นท่านหญิงนะคะ The Empress ผู้นี้นะคุณเป็นดังหญิงที่ต้องดูแลในเรื่องของครอบครัวเพราะคุณมีพลังงานขององค์พระแม่หรือพลังงานของความเป็นแม่มากๆแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะสถานการณ์เนี้ยคุณเป็นคนที่เก่งทั้งงานนอกงานในบ้านนะคะนะคุณเป็นหญิงเลอค่าผู้สวยสดงดงามแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะ แต่ณขณะนี้ในเรื่องของความรักนะคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนคน ที่ต้องอยู่ ต่อสู้เพียงลำพังด้วยตัวเองไหมนะไพ่ของ5เหรียญอยู่สภาวะที่เหมือนคนที่เจ็บปวดสภาวะที่ถูกทอดทิ้งนะคะหรือสภาวะนี้แม่หมอต้องบอกว่าหากเป็นท่านหญิงคุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เป็นไปได้นะสถานการณ์นี้หรือเป็นท่านชายคุณก็อาจจะเป็น พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็เป็นไปได้นะคะนะคุณเองอยู่นิ่งๆในที่ของคุณดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวนะคะนะมีหน้าที่อะไรคุณทำได้หมดนะและสภาวะความรักของคุณกับเขาที่มันเกิดขึ้นคนคนนี้อยู่ ห่างไกลกันก็เป็นไปได้นะคะมีปัญหา long distance ปัญหาการเดินทางนะคุณอาจจะเพียงแค่ส่องมองกันนะมองกันอยู่ไกลๆสภาวะที่มันมีปัญหาในเรื่องความรักนะแต่ใจของ FC ของแม่หมอที่เรื่องกองเนี้ยไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคุณกำลังรอการเริ่มต้นใหม่นะคะนะคุณ ขอให้ ภาพของ นะ The World มันทำงานเขาเรียกว่า หากคุณเนี่ยได้เจอเหตุการณ์ใดๆนะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ดีหรือเลวร้ายคุณสามารถควบคุมเหตุการณ์นั้นได้ด้วยจิตของคุณเองนะคุณกำหนดขอบเขตจิตใจของคุณเองให้อยู่ในกฎเกณฑ์นะคะนะให้มันมีความเป็นไปโดยในระบบที่มันไม่ฝืนธรรมชาตินะคะนะให้อยู่ในขอบเขตที่พอดีนะคุณ สามารถควบคุมตัวเองได้เป็นอย่างดีนะรับผิดชอบดูแล ตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกกอง มารับชม กองการ์ดคลิปนี้แม่หมอว่านะชาววันอังคารทั้งหลายนะคะ แม่หมอขอดูสถานการณ์บทสรุปตาม topic นี้นะคะนะความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะมีผลตั้งแต่ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ 3-6 เดือนนะสถานการณ์นี้เกิดขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง ตั้งแต่ครั้งแรกที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟัง 3-6 เดือนนะคะนะมีผลนะตาม ที่แม่หมอได้อธิบายตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ แม่หมอขอดูสถานการณ์นะบทสรุปตาม topic นี้อีก 5 ใบนะคะ The Devil เกิดขึ้นในใบแรก ตามด้วย Seven of Swords นะไพ่ของ 7 ดาบ และ Six of Cups 6 ถ้วย ตามด้วย Ace of Wands 8 ไม้เท้านะคุณน่าจะมีการทะเลาะและฟาดฟันกันเกิดขึ้นแน่นอนกับ FC ของแม่หมอ The Emperor นะคะนะบทสรุปตาม topic นี้คนที่เรารักเขาน่าจะเป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีนนะหรือเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะนะอาจจะทำงานในระบบข้าราชการก็เป็นไปได้นะมียศถึงทหารตำรวจหรือ ระดับหัวหน้างานก็เป็นคนที่อยู่ มีลูกน้องอยู่ใต้บังคับบัญชาอาจจะทำงานเอกชนหรือทำงานรัฐวิสาหกิจก็เป็นไปได้หรือทำองค์กรของ รัฐก็เช่นในนายกอบต.อบจ.นะคะนะหรือประมาณนี้นะแม่หมอต้องอธิบายแบบนี้แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ภายนอกดูแข็งๆนะคะเพื่อนๆคะนะเอาแต่ใจสักนิดนึงและเป็นพวกประเภทอีโก้จัดเต็มนะเขาเรียกว่าหักได้แต่งอไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ FC ของแม่หมอคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะหรือเป็นคนที่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะคะนะหรือเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนคนละจังหวัดกับเราและอยู่สถานการณ์ที่มันมีข้อแตกต่างกันเยอะๆนะคะนะ FC ของแม่หมออาจจะมีอายุที่ห่างกับเขามากๆบางคู่บางกรณี 4-5 ปีบางคู่บางกรณีอายุต่างกัน 10-20 ปีนะคะสถานการณ์นี้แม่หมอคิดว่านะ และสถานการณ์นี้คนคนนี้เป็นคนรักเก่านะคนที่คุณเคยสร้างสัมพันธไมตรีมาแล้วแน่นอนคนคนนี้สถานการณ์ความรักของคุณคนคนนี้เขาจะมาเยือนเราอีกครั้งหนึ่งนะอยู่ที่ FC ของแม่หมอจะตัดสินใจยังไงแต่คนคนนี้คุณกับเขามีปัญหากันแน่นอนปัญหาที่มันฟาดฟันปัญหาที่มันทะเลาะกันนะไม่ยอมกันนั่นเองนะคะนะและปัญหานี้แม่หมอคิดว่าคนคนนี้บางทีเขาอาจจะมีมือที่3นะมือที่4หรือสภาวะแวดล้อมที่มันเราไปจับโป๊ะแตกหรือความลับเขาได้ก็เป็นไปได้นะความรักที่มันมีปัญหาถึง7ดาบนะความรักที่มันสุ่มเสี่ยงความรักที่มันไม่ปลอดภัยทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันอย่างรุนแรงก็เป็นไปได้นะคะแม่หมอคิดว่านะแต่คุณกับเขาไม่สามารถเลิกหรือตัดจบไปได้นะเพราะมันมีภาพของ The Devil เกิดขึ้น ความรักที่เหมือนดูร้ายๆความรักที่เหมือน มีโซ่พันธนาการที่ยึดเหนี่ยวกันนะแต่คุณเองกับเขามันเหมือนเป็นคู่ของประเภทคู่เวรและกรรมนะคุณต้องแก้ไขปัญหาและอยู่ที่ตัวคุณจะดำเนินการไปอย่างไรนั่นเองนะคะแม่หมอเป็นเพียงผู้อ่านสารในการแนะนำพลังงานหน้าไพ่นะหากบางคู่บางกรณีบางพลังงานที่คุณถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างเดียวดายและคุณต้องรับผิดชอบสภาวะปัญหาครอบครัวนะบางคู่บางกรณีมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องคุณก็ต้องดูแลนะคะนะอันนี้แม่หมอขอดูขยายหน้าไพ่อีก5ใบนะ ดูซิว่า FC ของแม่หมอคุณจะจัดการยังไงในเรื่องความรักนะคะนะหากได้ยินเสียงเหมือนหัวเราะอยู่เบื้องหลังนะคะแม่หมอขออภัยนะเพราะแม่หมออัดคลิปแล้วมี ลูกๆหลานๆเด็กๆเล่นกันอยู่ข้างหลังแล้วก็เปิดเขาเรียกว่า เปิดโทรศัพท์ที่มันมีคลิป เด็กๆหัวเราะนะแม่หมอก็ต้องปล่อยเข้าไปไม่งั้นแม่หมออัดคลิปไม่ได้แน่นอนนะคะนะ แม่หมอขอดูขยายหน้าไพ่อีก5ใบค่ะเพื่อนๆคะ ใบแรก The Magician เกิดขึ้น ตามด้วย Queen of Swords ราชินีถือดาบ และ Seven of Wands 7ไม้เท้า ตามด้วย Four of Cups 4ถ้วยและ The Lover นะแม่หมอต้องบอกเลยนะคะนะการขยายหน้าไพ่ความรักความสัมพันธ์ ตาม topic หรือบทสรุปนะเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะแม่หมอคิดว่าณขณะนี้นะคุณเองเป็นคนที่ฉลาดมากๆ The Magician ผู้นี้เขาเรียกว่าผู้หยั่งรู้ฟ้าหยั่งรู้ดินนะธาตุดินน้ำลมไฟอยู่ที่คุณหมดและคุณเป็นคนที่ friendly กับทุกคนแม่หมอต้องบอกนะคะนะคุณสามารถคุยได้กับทุกคนคบได้ทุกระบบชั้นนะคุณเองเป็นคนที่ ค่อนข้าง เขาเรียกว่า เข้าใจอะไรได้ง่ายนะ มีเซนส์สัมผัสนะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆชาววันอังคารนะณขณะนี้ความรักของคุณนะ มันเป็นคู่ของ The Lover นะคะ ทุกครั้งที่แม่หมอบอก The Lover คือคู่แท้พลังงานของคู่แท้ คุณต้องผ่านปัญหาอุปสรรคมากมายนะ มันมีแบบทดสอบเข้ามาในชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนะหญิงอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนที่เรารักนะ หรือว่าสถานการณ์เนี้ย คุณได้เจอเหตุการณ์ที่มันต้องต่อสู้ต้องงัดต้องฝ่าฟันนะ แต่ปัญหานี้คุณก็เหมือนดัง Queen of Swords ราชินีผู้หยั่งรู้ ราชินีผู้เฉลียวฉลาดยกดาบขึ้นมานะ พร้อมที่จะต่อสู้นะคะนะ ปัญหานี้นะ FC ของแม่หมอใจแข็งใจเด็ดและใจกล้า และยังเฉลียวฉลาดอีกอันนั้นองค์ประกอบทั้งหมดนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นที่เข้ามานะ คุณยังกอดเก็บความรู้สึกในเรื่องความรักไว้นะ แม่หมอเห็นคุณก็ยังกอดเก็บไว้ แต่ณตอนนี้คุณมีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันที่เยอะแล้วนะคะ FC ของแม่หมอนะ คุณไม่เลือกนะคะนะ ต่อให้มีคนอื่นเข้ามาในชีวิตมากมาย หรือคนรักคนเก่าคนนี้จะกลับเข้ามา คนที่เขาเคยสร้างบาดแผลให้แก่เรานะ สภาวะปัญหาเหมือนถูกแทงข้างหลัง หรือสภาวะที่มันลับๆล่อๆนะ สถานการณ์นี้ FC ของแม่หมอ ต่อให้คุณยังเก็บเขาไว้ในใจยังแต่คุณก็ฉลาดพอ คุณนิ่งๆไม่พูดนะคะนะ แต่คุณรับรู้ทั้งหมด และคุณสร้างกำแพงขึ้นมาละ คนที่จะเข้ามาถึงตัวคุณนั้นค่อนข้างยากมากๆนะ กลายเป็นคนเลือกมากเลือกเยอะนะ คุณพร้อมที่จะตัดสินปัญหาทันทีเหมือนกัน ถ้าหาก คนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับเรานะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนรักใหม่นะคะนะ FC ของแม่หมอนะ แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะนะ วันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ชาววันอังคารทั้งหลาย แม่หมอขอดูพลังงานหน้าไพ่นะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรกับเรานะคะ แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่อีก 3 ใบนะคะเพื่อนๆคะนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารนะคะ ในปัญหานะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ พลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บใส่ใจนะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะไม่ใช่ หน้าไพ่ของเราก็เป็นไปได้นะ ถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะ ใบแรก Cherish นะ โลกทั้งใบอยู่ในมือของเพื่อนๆแล้วนะคะนะ ตามด้วย Cheer Up นะ เขาบอกว่าจิตวิญญาณของคุณจงลุกขึ้นมา อย่ายอมแพ้กับปัญหาสู้ๆนะคะ FC ของแม่หมอ Face Your Fear นะ ใบสุดท้ายจิตวิญญาณของคุณ คุณจงมั่นใจนะคะนะคุณได้ถูกโอบอุ้มจากเหล่าบรรดายูนิคอร์นแล้วนะคะนะในอนาคตข้างหน้าคุณจะได้รับความปลอดภัยไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดนะจิตวิญญาณของคุณนั้นสามารถหยั่งรู้และตื่นขึ้นมานะรับรู้และแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะโลกทั้งใบอยู่ในมือคุณแล้วนะคะวันนี้แม่หมอขอจบคลิปกองก๊าซ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาววันพุธนะคะแม่หมอ bye bye ชาววันอังคารก่อนแล้วกันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆชาววันพุธนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามแม่หมอนะคะนะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ